รอคนเข้ามาก่อนนะครับ
ผู้จัดการว่าวันนี้โต๊ะ น่าจะ ข้างหน้าไปหมดเลยใช่ไหมครับ เนี่ยถ้าข่างนานี่ไปเหมือนแล้วพี่น้อง รอบที่สองนะครับที่เรามา
รีบนะครับผมรีบจองโต๊ะกันเข้ามานะครับวันนี้ ที่โรงเหล้าแสงจันทร์พระราม2นะครับวันนี้โตเกียวมิวสิค เริ่มเที่ยงคืนนะครับเริ่มเที่ยงคืนรีบจับจองกันได้เลย เหลืออยู่นะครับ
โอ้จานแบบพิเศษ เย่ของเดียวแม่อยู่บอก
บอกว่าเดี๋ยว
โรงเหล้าแสงจันทร์พระราม2นะครับพี่น้อง รีบๆมาจับจองที่นั่ง
Check check one two
เด้อครับผมรีบๆมา จับจอง ท่านเขายังบ่ครับไอ้ยังอยู่บ่บ่ยังอีไปเสียนะท่าน
Check one
เหลืออยู่ครับ
Check check โอเคฮะโอเคเดี๋ยว Check one two
แถวบ้านเลยมาครับอยู่ใกล้บ้านนี้แล้ว อยู่จอสั้นดังเลยได้พี่น้อง
แม่นครับผมอยู่ใกล้ๆกันเฝ้ามาจับจองอยากไปเฝ้ามาจับจอง หน้าเวทีนะครับ
อาชอปเปอร์เฝ้าฐานนี่ ชอปเปอร์ โปรโมทไอ้เพื่อนนะเฝ้าฐาน
สวัสดีครับ มาให้กำลังใจกันหลายๆด้วยนะครับผมวันนี้ที่โรงเหล้าแสงจันทร์พระราม2นะฮะ
ยังไง
คือใจสิขาดขาคักได้แค่หักแต่บ่ได้หู อ้อมแขนบ่ได้กอดได้สวงบ่สมกับว่าอุตสาหาพ่อ คือบ่เคยสมปรารถนา
นักดนตรีของเราทีมหลังมอเหมือนเดิมนะครับผม
ผูกปลายสายแน่ผูกแขนบุญพลา เฮ็ดบุญด้วยความเจ็บกินทานด้วยน้ำตาให้ได้สมใจผู้ข้าเด้อจ้า
ไปอยู่ใส่นอเนี่ย ไปอยู่ใส่นอ แล้วเซ็กเศร้าใช่ไหม สวัสดีครับผม รอชมในไลน์นะครับวันนี้จะได้ไปครับผมทุลักทุเลอะไรนะครับวันนี้
หากันพอทุกสาแก่กับหาสู่กันคงคง
พี่ขอบผมร่องอันนั้นน้ำเลยดีกว่า ร่องอัน
ได้แค่หากได้แค่ขอ
ไล่สดเลยดีกว่า
แต่ก็จบด้วยการจากลา หากว่าเป็นคือสายแน่น ถือว่าแม่นย้อนบุญพลา ขอรับได้บ่ท่านเทวดาช่วยแม่พมาสมหวัง ขอได้บ่ คือใจสิขาด ได้แค่แต่บ่ได้ อ้อมแขนบ่ได้กอดได้สวงบ่สมกับว่าอุตสาห์พอ คือบ่เคยสมปรารถนาผู้ฝ่ายสายงานผู้แขนบุญพลา เฮ็ดบุญด้วยความสุขกินทานด้วยน้ำตาให้ได้สมใจผู้ขาแม่เด้อจ้า ยังไม่ได้เปิด เพลงนี้ครับผมเที่ยงคืนถึงตี 2นะครับ ที่โรงเล่าแสงจันทร์พระราม2พอกันเด้อพี่น้องให้กำลังใจพวกเราโตเกียวมิวสิกน้ำนะครับ วิเวกไกลไก่
เอออย่างเงี้ย บอนี่ถือนี่ไว้ไม่ต้องเบา
มาให้กำลังใจกันได้ด้วยครับผม
เออดีดีนิ่ง
คือใจที่ขาด คำได้แค่หาแต่บ่ได้ฟัง อ้อมแขนบ่ได้กอดได้สวงบ่สมกับว่าอุตส่าห์มาพอ คือบ่เคยสมปรารถนาผู้ฝ่ายสายงานผู้แขนบุญพลา เฮ็ดบุญด้วยความสุขกินทานด้วยน้ำตา ให้ได้สมใจผู้ขาแม่เด้อจ้า ผู้ฝ่ายสายงานผู้แขนบุญพลาให้ได้สมใจที่ขอทานแม่เด้อจ้า
ครับเปิดลองเบาเนี่ยสอง
เช็คเช็ค one two สวัสดีฮะสวัสดีทุกคนนะครับผมทางไลฟ์สดกันเด้อน้องวันนี้ให้กำลังใจพวกผมนะครับผมโตเกียวมิวสิกด้วยนะครับผมที่โรงเหล้าแสงจันทร์ตะวันเอ้ย พระราม2นะครับผม ใครทำนะหรือมุมจังไร
ยัง
เบิ่งคักเบิ่งแน่เธอลาคิดจังใดก็ให้บอกมาเบิ่งคิงเบิ่งหุ่นเบิ่งหน้าหูบ่ว่าใจมันละลายมาเวียนมาวนมาโยแต่บ่บอกรู้สึกจังใดบ่ยอมเปิดความในใจคือสิได้จอไข่แดงแม่นละผู้ใดมาแนมเบิ่งแม่นละผู้ใดมาซ้อมเบิ่งถือตาถือใจก็ให้บอกไปอย่ามัวแต่คิดลังเลแม่นละผู้ใดมาแนมเบิ่งแม่นละผู้ใดมาซ้อมเบิ่งสิหักปานใดก็คงบ่ได้หักอายบ่ยอมสิเปแค่อายแนมมาก็แน่เลยเบิ่งบาดได้หัวใจสิเปสิเพสิเพ แค่อายแนมมาก็แน่เลยเบิ่งบาดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพ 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 ละลาย อยากรู้ที่จ้องมาที่สบตาอยากรู้ว่าคิดยังไง อยากถามให้แน่ใจ ว่ามีใครในหัวใจหรือยัง ถ้าอยากรักก็ต้องลองเธอแค่จ้องแค่มองอาจผิดหวัง จะคิดจริงจังช่วยมากระซิบให้ฟังคิดยังไง แม่นละผู้ใดมาแนมเบิงแม่นละผู้ใดมาซ้อมเบิงถือตาถือใจก็ให้บอกไปอย่ามัวแต่คิดลังเลแม่นละผู้ใดมาแนมเบิงแม่นละผู้ใดมาซ้อมเบิงสิหักปานใดก็คงบ่ได้หักอายบ่ยอมสิเปแค่อายแนมมาก็แน่เลยเบิ่งมาได้หัวใจสิเพสิเพสิเพ แค่อายแนมมาก็แน่เลยเบิ่งมาได้หัวใจสิเพสิเพสิเพ ละละ แก้วอ่อนเฮเลเบิ่งบาดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพ แค่อายแนมมาก็แน่เลยเบิ่งบาดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพ ละลาย แค่อายแนมมาก็แน่เลยเบิ่งบาดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพ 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 ละลา
โอเคครับ จะโอเค ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไมค์บอสครับผม Check one two two hey check โอเคครับ
ละเขียวเอ้ย ไปใส่นอนอลา ให้คืนมา สาพี วา โอ้เขียวจ้าเขียวจ้า ขึ้นมา หาบักอายพี่สายอ่อน วอนวอนหา นานวลเนี่ยโอ้ย คนงามเอ้ย คนงามเอ้ยคนงามเอ้ย
มีครับผมบัตรละ100 บาทนะครับ ที่โรงเหล้าแสงจันทร์นะครับผม พี่อัพเสียง
บอสบิ๊กมาครับ แต่ตอนเช้าไม่ได้มาครับผม แต่คืนนี้บอสบิ๊กมาครับ
ไอ้แม็กที่เศร้ายังวะ เจอกันนะครับ คืนนี้โรงเหล้าแสงจันทร์พระราม2นะครับ
แม่ๆท่านใดอยู่ใกล้ๆพระรามสองพระรามสองมื้อนี้เด้อจ้าไปให้กำลังใจลูกๆโตเกียวมิวสิค อยู่โรงเหล้าแสงจันทร์พระรามสองเด้อจ้าไปกันหลายๆเด้อแม่ๆเด้อตอนนี้ได้ยินข่าวว่าโต๊ะข้างหน้าเต็มเบิดแล้ว ผู้ใดไปตอนนี้หรือไปแบบจองตอนนี้หรือไป ตอนเพิ่นแสดงก็น่าสิได้ข้างๆเนาะพี่น้อง ได้ข้างๆไปให้กำลังใจได้ข้างๆกินเหล้าไปมาแล้วได้แอลกอฮอล์แล้วก็ได้ยืนอยู่หน้าเวทีคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง ไปให้กำลังใจลูกๆเด้อจ้า